สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เพชรตอบปมมรดกหลายสิบล้านแม่ผึ้งไปไหนหมด ไม่มีที่อยู่นอนวัดมาแล้ว เอกชัยโผล่คอมเมนต์ทายาทเพียงคนเดียวของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ออกมาโพสต์คลิปเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม ตอบกลับขออนุญาตตอบคำถามนี้และขอตอบครั้งเดียวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ขอบคุณครับ #พุ่มพวงดวงจันทร์ #เพชรพุ่มพวงโดยเพชรกล่าวถึงคำถามดังกล่าวว่าแม่ผึ้งมรดกแม่ทิ้งไว้ให้เป็นสิบสิบล้านทำไมชีวิตผมยังมีปัญหาอยู่เป็นอีกเรื่องที่คนเข้าใจผิดผมและผมพยายามไม่ออกมาพูดเรื่องนี้มองว่าเรื่องมันนานมากแล้วแต่หลายคนยังมีคำถามดังนั้นผมขออธิบายเรื่องมรดกหรือสมบัติของคุณแม่ตอนที่คุณแม่ผมเสียผมไม่ทราบคุณแม่เสียตอนผมอายุ5 ขวบผมยังไม่รู้เรื่องสมบัติคุณแม่มีอะไรบ้างมูลค่าเท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบปัจจุบันคุณแม่เสียชีวิตมาแล้วกว่า31 ปีผมมองว่าเงินถูกใช้ไปทุกวันมันก็มีวันหมดของมันแต่ส่วนของมรดกที่ทุกคนพยายามจะถามกันผมพูดตามตรงส่วนของผมมันไม่มีและไม่เคยคิดที่จะต้องมีหรือต้องได้อะไรในส่วนนั้นผมก็ยังทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนทุกคนไม่ได้มีชีวิตที่พิเศษมากไปกว่าใครทุกวันนี้คอนโดยังต้องผ่อนธนาคารอยู่ไม่มีที่อยู่จนผมต้องไปนอนวัดผมก็เคยมาแล้วผมเป็นลูกราชินีลูกทุ่งแต่ชีวิตผมก็ไม่ได้เป็นอย่างเจ้าชายแบบที่หลายคนคิดเหตุผลที่ออกมาพูดครั้งนี้ไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผมผิดแล้วปิดโอกาสในการทำงานของผมไม่อยากสนับสนุนหรือให้โอกาสเพราะมองว่าผมมีชีวิตที่ดีอยู่แล้วขอขอบคุณทุกกำลังใจด้านเอกชัยศรีวิชัยเจ้าพ่อเพลงใต้ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าน้องเพชรมาหาอาเอกลูกขณะที่แอนอรดีก็เข้ามาให้กำลังใจด้วยว่ากำลังใจนะคะพี่เพชรเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ